สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่เล้งแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับซาเล้งนะครับคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกการแสดงและกำกับการแสดงปี 4ครับ
ค่ะวันนี้ก็อยากจะมาขอสัมภาษณ์พี่เล้งสักนิดสักหน่อย
ได้ครับ
ก็ตอนนี้ ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็เป็นนิสิตของคณะศิลปกรรมครับแล้วก็เป็นนักแสดงครับแล้วก็เล่นลิเกด้วยครับ
อ๋อ ก็คือหลากหลายอาชีพมากเลย
ใช่ครับผม
สำหรับพี่เล้งเนี่ย การที่เราทำหลายอาชีพแล้วก็เรียนไปด้วยเนี่ย มีอุปสรรคปัญหาหรือว่าเรา manage เวลาในการทำงานแล้วก็การเรียนยังไงคะ
ครับผมพอมันมีทั้งงานแสดงแล้วก็งานลิเกแล้วก็เรียนเนาะ
อืม
ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคมากๆแต่ว่าพี่ก็จะให้เรื่องเรียนเป็นหลักครับก็คือถ้ามีงานชนพี่ก็จะต้องเลือกเรียนก่อนแต่ถ้างานไหนที่พี่สามารถมูฟไปได้แล้วก็
อืม
ไม่ส่งผลกับการเรียนพี่ก็จะไปทำงานด้วยเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยครับผม
อ๋อ ก็คือก็เรื่องเรียนก็ยังเป็นหลักอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะอยากถามว่ามีคำแนะนำเกี่ยวกับคนที่อยากทำงานสายนี้แต่แบบว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำไหมคะ
ได้เลยครับก็สำหรับคนที่มีความฝันเนาะเหมือนกับพี่เลยพี่ก็มีความฝันพี่เลยเริ่มที่จะเริ่มไปออดิชั่นแล้วก็เริ่มไป cast
อืม
แล้วก็ตอนนี้นะครับคือในสายงานวงการบันเทิงเนี่ยเปิดมากๆเลยมีทั้งออดิชั่น cast ใครที่อยากจะเข้าวงการครับก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจแล้วก็ตั้งใจมากๆเพราะว่าโอกาสเนี่ยมันมีให้สำหรับเราเสมอแต่อยู่ที่ว่าเราจะคว้าโอกาสนั้นไว้ไหมก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับ
อืม อืม ค่ะก็โอกาสเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็คว้าโอกาสได้ด้วยตัวเองนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่เล้งมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณนะครับ